สวัสดีครับ วันนี้ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ มารีวิวผานสามนะครับ ผานสามตัวนี้เป็นผานสาม LCS นะครับ เป็นโครงสร้างใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับ ใส่รถรุ่น รุ่น L รุ่น M นะครับ ใส่ได้นะครับ รุ่น L ก็ สำหรับคนที่ชอบใหญ่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ รุ่น M ก็ใส่ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นผานสามนะครับโครงสามใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้โครงนี้สามารถใส่ใบยี่สิบหกได้นะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ลูกปืน ใหญ่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน บาท ราคาต่อรองได้ครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ เป็นโครงใหญ่นะครับ เป็นโครงใหญ่ครับ ลูกปืนใหญ่ครับ ใบเต็มๆแน่นๆนะครับ สองหมื่นสามพัน บาท ส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ อยู่ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง นะครับก็ใครที่สนใจนะครับ หา อุปกรณ์รถไถนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ ไว้ใช้งานก็โทรสอบถามได้ครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ